สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องครูแม่ต่ายพลังแห่งชีวิต ช่องที่เป็นเส้นทางของการเดินทางของจิตวิญญาณ เพื่อการตื่นขึ้นและเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะสำหรับท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม สามารถกดติดตามได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะกับ Angel Numbers 1717 จักรวาลกำลังสื่อสารอะไรกับคุณ ค่ะสำหรับ Angel Number นะคะ คือตัวเลขชุดหรือว่าตัวเลขซ้ำนะคะ แห่งนางฟ้านะคะ เป็นเหล่านางฟ้าหรือว่าเทวดานะคะ เป็นทูตสวรรค์ ซึ่งเป็นทีมงานของจักรวาลหรือว่าพระเจ้านะคะกำลังนำสารหรือว่าข้อความใดนะคะ มาบอกกับคุณนั่นเองค่ะ และสำหรับ Angel Number 1717 หรือว่านางฟ้าหมายเลข 1717 นะคะ หากคุณพบบ่อยๆ หรือว่าพบซ้ำๆในระยะเวลาอันสั้นๆนะคะ นั่นหมายความว่าคุณควรทำตามหัวใจของคุณค่ะ การปลุกวิญญาณอันทรงพลังกำลังมาถึง และแข็งแกร่งกว่าที่คุณเคยรู้จักนะคะ หากคุณกำลังประสบกับปรากฏการณ์แปลกๆ นี่เป็นสัญญาณทั้งหมดค่ะ คุณจะเจอสัญญาณและการรบกวนทางจิต เมื่อคุณเชื่อมต่อกับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ คุณอาจปวดหัวเมื่อตาที่3ได้เปิดขึ้น ฉะนั้นจงฟังคำแนะนำจากจิตวิญญาณของคุณนะคะ จะมีคำแนะนำที่ทรงพลังสำหรับคุณค่ะ เมื่อคุณเข้าสู่จุดเปลี่ยนชีวิตที่น่าเหลือเชื่อในชีวิต คุณอาจรู้สึกสับสนหรือว่าหมดแรง แต่นางฟ้าหมายเลข 1717 นะคะ กำลังบอกคุณว่า คุณควรช้าลงค่ะ และพยายามอย่าต่อต้านมันนะคะ สิ่งนี้มีขึ้นเพื่อให้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลของมันนั่นเองค่ะ นางฟ้าหมายเลข 1717 ยังบอกให้คุณนะคะ ทำตามสัญชาตญาณของคุณ มีความเป็นจริงใหม่ที่มุ่งหน้าไปในทางของคุณ สัญชาตญาณของคุณจะแนะนำคุณตลอดกระบวนการนี้ค่ะ ดังนั้นจงเตรียมพร้อมที่จะได้ยินข้อความที่จะส่งมานะคะ การเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังในการรับรู้ของคุณ จะเชื่อมโยงกับเส้นทางชีวิตของคุณค่ะ ตั้งแต่วินาทีที่คุณยอมรับตำแหน่งของคุณบนโลกใบนี้ คุณได้รับภารกิจ การเดินทางที่คุณอยู่คือสิ่งที่คุณต้องประสบ หากคุณต้องการที่จะบรรลุกับจุดประสงค์ของคุณ นางฟ้าหมายเลข 1717 นะคะ มาให้กำลังใจคุณนะคะ อย่าสงสัยในตัวเองค่ะ คุณมาไกลมากในชีวิตของคุณ คุณได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง และทุกอย่างกำลังนำคุณนะคะ มาสู่ช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ จักรวาลกำลังกระตุ้นให้คุณให้ความสนใจและเตรียมพร้อมนะคะ พยายามมองช่วงเวลานี้ในชีวิตของคุณในแง่บวก มันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียกของคุณ การขยายความคิดของคุณ และสำรวจความเป็นไปได้ที่การตื่นนี้จะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะเห็นโลกในอีกแบบหนึ่ง คนรอบข้างจะสนับสนุนคุณ หรือคุณอาจพบว่าตัวเองอยู่ห่างจากพวกเขา ทั้งหมดนี้เพื่อสิ่งที่ดีกว่า ในขณะที่คุณวิวัฒนาการ คุณอาจทิ้งผู้คนและนิสัยไว้เบื้องหลังค่ะ แต่สิ่งนี้คือการเพิ่มการเติบโตของคุณ คุณไม่สามารถปรับปรุงได้หากคุณสบายใจอยู่เสมอ บางครั้งเราก็ต้องพบกับความสั่นสะเทือน สิ่งนี้ทำให้เราเข้มแข็งและสร้างเราขึ้นมานะคะ จักรวาลอยู่ที่นี่เพื่อคุณเสมอ เมื่อคุณผ่านช่วงเวลา มันต้องการให้คุณรู้ว่า คุณสามารถพึ่งพามันได้ นางฟ้าหมายเลข 1717 นะคะ ต้องการให้คุณสร้างสายสัมพันธ์กับพลังงานที่สูงกว่า และเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังมาถึงนั่นเองค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองจะรอคุณอยู่ มีพรและความอุดมสมบูรณ์ไม่รู้จบที่กำลังจะมาถึงคุณ ช่วงเวลาแห่งการสำแดงอันยิ่งใหญ่ การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ และความจริงสากลนี้เป็นจุดเริ่มต้นของคุณคนใหม่นั่นเองค่ะ ผลที่ตามมาของสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คุณจะขจัด ตัวตนเดิมของคุณ และก้าวไปสู่วันพรุ่งนี้สดใสยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เวอร์ชันใหม่ของคุณ เวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองที่มีความสุข และความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นกำลังมาถึงค่ะ พวกเขา จะไปถึงระดับสูงสุดของศักยภาพ และขึ้นไปบนระนาบแห่งจิตวิญญาณค่ะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนะคะ ก็เรียกว่าคุณนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการได้ตื่นขึ้นและเติบโตทางจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ คุณก็จะพบ แต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะ นางฟ้าหมายเลข 1717 นะคะ ยังหมายถึง ทูตสวรรค์นะคะทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุด ดังนั้นพวกเขาจึงส่งหมายเลขนี้ด้วยความตั้งใจเชิงบวกนะคะ มาสู่คุณนะคะ เมื่อเหล่านางฟ้าส่งลำดับตัวเลขมาให้คุณ พวกเขาจะมีข้อความพิเศษและความสำคัญมาบอกคุณค่ะ นางฟ้าหมายเลข 1717 นะคะ ถูกส่งถึงคุณเพราะคุณกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ สิ่งที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงฝ่ายวิญญาณครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ด้วยช่วงเวลาอันน่าเหลือเชื่อนี้ คุณจะได้สัมผัสกับช่วงการเรียนรู้ที่เหล่านางฟ้า จะคอยชี้แนะคุณนั่นเองค่ะ การรวมกันของตัวเลขนี้มีการสั่นสะเทือนสูงของเทวดาหมายเลข 1717 จะนำความสุขมาสู่คุณ ในขณะที่คุณเดินตามเส้นทางสู่การตรัสรู้ หรือว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทูตสวรรค์จะทำงานเพื่อช่วยให้คุณเข้าใจข้อความที่จักรวาลส่งถึงคุณนะคะ คุณจะได้รู้มากขึ้นว่าทำไมคุณถึงมาอยู่บนโลกใบนี้ที่นี่ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณไม่เข้าใจเกี่ยวกับชีวิตจะมีความชัดเจนมากขึ้น และมีโอกาสมากมายรอคุณอยู่ และมันนำมาซึ่งความสุขมากมายค่ะ นอกจากนี้ ทูตสวรรค์นะคะ ยังได้ส่งนางฟ้าหมายเลข 1717 นะคะ มาให้คุณ เขาต้องการให้คุณตระหนักถึงความปรารถนาของหัวใจ สิ่งที่คุณต้องการเพียงแค่รู้ว่ามันเป็นของคุณ ไม่มีอะไรที่คุณมีหรือทำไม่ได้ คุณเป็นผู้ร่วมสร้างนะคะ ด้วยพลังที่อยู่ภายในตัวคุณ และธรรมชาติอันน่าทึ่งของจักรวาล คุณสามารถดึงดูดทุกสิ่งได้ ทูตสวรรค์ต้องการให้คุณนะคะ เห็นของขวัญของคุณ หากคุณไม่เห็นพรของคุณเอง พรนั้นก็จะถูกเปิดเผยแก่คุณค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะเข้าใจว่าคุณเป็นใคร คุณสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ทุกสถานการณ์ของคุณ สามารถปรับปรุงได้ด้วยการเปลี่ยนแปลง ในการสั่นสะเทือนของคุณ ไม่มีอะไรมาขวางทางคุณได้ทั้งหมดค่ะ นางฟ้าหมายเลข 1717 ทำงานร่วมกับคุณ เขาต้องการให้คุณเห็นว่าสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั้นจริงๆแล้วเป็นไปได้นะคะ ไม่มีข้อจำกัดที่มีอยู่ค่ะ หรือเรียกว่าไม่มีข้อจำกัดใดๆมีอยู่จริง ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไว้วางใจในพลังของคุณ ในเทวดานางฟ้าและจักรวาล หรือไม่ที่กำลังทำงานเพื่อคุณหรือว่านำทางคุณอยู่นะคะ หากคุณเห็นนางฟ้าหมายเลข 1717 คุณต้องหลีกทางให้คลื่นพลังงานลูกใหม่นี้เข้ามาในชีวิตของคุณ ในขณะที่การเริ่มต้นครั้งใหม่นี้กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ คุณต้องทำในสิ่งที่คุณต้องการรับ หรือคุณต้องต้อนรับสิ่งที่คุณต้องการ โดยการอยู่ในความสงบสุข และปล่อยให้ตัวเองรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ความหมายทางจิตวิญญาณของหมายเลขนางฟ้า 1717 เทวดาหมายเลข 1717 มีความหมายที่เหลือเชื่อ มันเกี่ยวกับการเชื่อมต่อของทุกชีวิต เมื่อคุณเจอตัวเลขนี้ แสดงว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลค่ะ พลังงานนี้นะคะ มันอาศัยและอยู่ในลมหายใจของคุณ ไม่มีการแบ่งแยกค่ะ มีเพียงอัตตาเท่านั้น ที่เชื่อว่ามีความแตกต่าง ระหว่างเรากับอาณาจักรฝ่ายวิญญาณ เราทุกคนอยู่ด้วยกัน และเราสร้างองค์ประกอบของการออกแบบที่ใหญ่ที่สุด เราคือจักรวาล เราคือผู้สร้าง และเราคือแหล่งพลังงาน เมื่อหมายเลข นางฟ้า 1717 ปรากฏต่อหน้าคุณ จงโฟกัสไปที่การรับรู้ของคุณ และปรับให้เข้ากับจักรวาลนะคะ จงรู้สึกถึงพลังแห่งจักรวาล ที่แผ่ออกมารอบๆตัวคุณ รู้สึกถึงการเชื่อมต่อ และการแสดงความขอบคุณสำหรับช่วงเวลานี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุและผล คุณมีคำตอบที่คุณต้องการ จงวางใจในถ้อยคำแห่งปัญญาที่อยู่ภายในตัวคุณค่ะ และนี่คือทั้งหมดของความหมายหรือว่าสารหรือว่าข้อความนะคะ จากจักรวาลที่ส่งผ่านเหล่านางฟ้าเทวดานะคะ มาบอกกับคุณนั่นเองค่ะ ครูก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและนำไปปรับใช้ได้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ แล้วกลับมาติดตาม Angel Number ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ